สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล เกือบลืมครับพี่น้อง <laughs> มัวแต่ตะเวนดูน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้คือ ของผมเนี่ย จริงๆคือมันท่วมแล้วแหละนะครับ แต่อย่างที่บอกคือมันมีคันกั้นดินขวางเอาไว้อยู่ก็เลยยังแห้งกว่าเขาเนี่ย เสียงซ่าๆเนี่ยไม่ใช่ฝนตกนะครับ น้ำมันซึมมาตามท่อระบาย แล้วก็แม้ว่าทางท้องถิ่นเขาพยายามเอากระสอบทรายกั้น แต่มันก็ยังมีน้ำซึมๆออกมานะครับ ปริมาณน้ำเยอะกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ ตอนนี้เยอะกว่าแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกโชคดีได้เจ้าของที่ด้านหลังก็ทำคันกั้นดินไว้ ล้อมสวนเขาไว้ ก็เลยยังไม่โดนหนักนะครับ แต่ก็นอนผวาทุกคืนนั่นแหละนะครับ อ่ะฟันธงใส่สกอร์ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้8คู่นะครับ ผมก็คงจะไม่ได้ ลุกขึ้นมาบรรยายนะครับ เพราะว่าทีมเชียร์ของผมเนี่ย ทีมที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย <laughs> เตะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ เพราะนั้นวันฟันธงเฉพาะคืนนี้ก่อนนะครับฟันธงคืนนี้มีใครเจอใครบ้างก็ตามที่ผมขึ้นหัวข้อบอกคร่าวๆคู่ใหญ่ๆ ไปกันแบบเร็วๆนะครับ ใส่สกอร์ไม่ต้องลวดลายไม่ต้องไปอ้างอิงสถิติอะไรหรอกคิดสกอร์แบบไหนใส่เข้าไปเลย คู่แรก มีอยู่ 2 คู่นะครับ ที่จะแข่งตอน 5 ทุ่ม 45 เมืองไทย มัคคาบี้ไฮฟากับยูเวนตุสครับ โอ้โห ตอนนี้มาลายยูเวนตุสในกันโชเนี่ยแย่นะครับ แย่นะ เพราะนั้นเกมคู่นี้ผมมองว่าแม้คู่แรก นัดแรกยูเว่น่าจะชนะมาเนาะแต่ผมว่าอาจจะไม่ขาด ผมให้สกอร์ 1-2 พอ มัคคาบี้ไฮฟา 1 ยูเวนตุส 2 นะครับ ถ้า ผลงานของยูเว่เลวร้ายกว่านี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ อีกหนึ่งคู่ครับ5ทุ่ม45โคเปนเฮเกนกับแมนซิตี้นัดที่แล้วเรือใบก็บุกไปจมผมว่านัดนี้แมนซิตี้ต้องการปิด job คือตอนนี้ซิตี้ชนะมาแล้ว 3 นัด 9 แต้ม ถ้าชนะนัดนี้อีก 12 แต้มสบายเข้ารอบ1,000,000%เพราะฉะนั้น เป๊ป แม้ว่าวันอาทิตย์ ที่ 16 เนี่ยมีคิวที่ต้องไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แต่สภาพของลิเวอร์ตอนนี้ ก็เหมือนเป็ดป่วยอ่ะมันไม่มีอะไรน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีการพักอาจจะมีการพักอาจมีการ rotation แต่นักเตะของซิตี้กำลังมั่นใจ ผมให้สกอร์เบาๆนะครับ ไปเยือนอาจจะยิงน้อยกว่า <coughs> นัดที่แล้วหน่อยหนึ่งผมให้ โคเปนเฮเกน0แมนซิตี้3ครับ อ่ะทีนี้ไปไล่ดูคู่ตอนตี 2ปารีสแซงต์แชร์แมงกับเบนฟิก้านัดที่แล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะเสมอกัน คู่นี้ก็ไม่ง่ายครับ ปารีสเจอกับเบนฟิก้าชั่วโมงนี้มีโอกาสถึงแพ้ แต่ว่าเอาแหละ นัดที่แล้วเนี่ยผมน่าจะฟันธงถูกด้วยนะถ้าจำไม่ผิด อ่ะผมให้โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันมี ผลงานในลีก ปารีสน่าจะเสมอคู่แข่งมานะในลีกเนี่ยไม่รู้เก็บตัวหรือเปล่า ไม่รู้เก็บตัวหรือเปล่า ผมให้ปารีสแซงต์แชร์แมง เสมอกับเบนฟิก้า 1-1 หรือ ถ้าจะชนะก็ลูกเดียว 1-0 2-1 ประมาณนี้ แต่ผมให้ 1-1 นะครับ ดินาโมซาเกร็บกับซาลซ์บวกครับ คู่นี้เนี่ยใครอยู่ อันดับเดียวกันเนี่ยผมลืมแล้วซัลซ์บวกนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับยังไม่แพ้ใครเลยเพราะนั้นดินาโมซาเกร็บ เพิ่งจะมีแค่3แต้มนะครับก็ ให้เสมอคู่นี้ให้เสมอ ผมให้ 2-2 เลยให้ดินาโมซาเกร็บกับ FC กับ RB ซัลบวก 2-2 ดอร์ทมุนด์กับเซบีย่านัดที่แล้วขาดสกอร์ขาดไม่น่าเชื่อแล้วผมเชื่อว่าดอร์ทมุนด์ที่ กำลังมั่นใจด้วยนะครับตอนนี้กำลังมั่นใจในนัดที่แล้วที่เจอกันเนี่ยผมจำสกอร์ไม่ได้แต่สกอร์ยิงค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ในบุนเดสลีกาโดนบาเยิร์นนำ 2-0 ก็ไล่ตีเสมอได้ 2-2 เพราะนั้นตอนนี้ผู้เล่นของดอร์ทมุนด์กำลังมั่นใจและต้องการที่จะตามหลังแมนซิตี้เข้ารอบ นะครับต้องการตามหลังแมนซิตี้เข้ารอบผมว่าชนะ เหมือนเดิมสกอร์ที่ผมให้ดอร์ทมุนด์3เซบีย่า1ครับ ไปที่มิลานกับเชลซีครับ2คู่นี้ก็ต้องบอกว่ากลายเป็นสูสีนะ แม้ว่าเชลซีจะผลงานดีขึ้นจากการที่ได้เกรแฮมพอตเตอร์มาคุมทีมแทนโทมัสทูเคิลแต่ผมมองว่า มิลาน มีโอกาสที่จะสร้างความลำบากใจให้กับ เชลซี นะครับโอกาสที่จะแบ่งแต้ม เสมอมี นะครับโอกาสที่จะเสมอมีเพราะนั้นวัดกันที่ความคมแล้วล่ะใครคมกว่าใครนะผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะออกเสมอครับสกอร์ที่ให้จิ้มไปที่มิลาน1เชลซี1ครับ ไปอีก2คู่สุดท้ายนะครับคืนนี้ชัคเตอร์โดเนตกับเรอัลมาดริดนะครับก็นัดที่แล้วมาดริดก็ชนะใช่ไหมครับแต่สกอร์อาจจะไม่ได้ถล่มทลายมาก นัดนี้ผมให้เบาๆแล้วกันผลงานในลีกของมาดริดดูเรื่อยๆไม่หวือหวาไม่วูบวาบแต่ก็เคี่ยว นะครับเอาชนะได้เพราะนั้นผมให้ ชัคเตอร์โดเนต1เรอัลมาดริด2นะครับ คู่สุดท้ายของคืนนี้ครับกลาสโกเซลติกเจอกับไลป์ซิก ก็ ผลงานของเซลติกมันดูดีทรงดีแต่ว่าประสบการณ์คุณภาพนักเตะ ถ้าไลป์ซิกไม่เล่นห่วยเอง ก็น่าจะเก็บ3แต้มได้แต่เอาละครับให้กำลังใจหน่อยผมให้กำลังใจกลาสโกเซลติกหน่อย โอกาสที่จะแบ่งแต้มมี จริงเปล่า หนักใจอ่ะฟันธงคู่สุดท้ายฟันธงยังไงดีอ่ะ เนาะ 1-1 <laughs> ปีนี้รู้สึกว่าไลป์ซิกเนี่ยเล่นในบ้านเล่นในบุนเดสลีกาก็ไม่ค่อยดีผลงานในแชมเปี้ยนลีกก็ดูไม่ค่อยหวือหวานะครับไม่ว่าจะได้ติโมแวร์เนอร์ไปแล้วนี่ออกไปเยือนเซลติกด้วยนะครับเซลติกเนี่ยวันที่เล่นกับ เรอัลมาดริดก็เล่นได้ดีนะเพียงแต่ว่าคุณภาพสู้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผมให้เซลติก1ไลป์ซิก1นะครับนี่คือฟันธงใส่สกอร์แชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงค่ำคืนวันอังคารส่วนคืนพรุ่งนี้ก็เหลืออีก8คู่8สนามรวมถึงลิเวอร์พูลเป็ดพิการด้วยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจนะครับต้องการจะสนับสนุนช่องนะครับโดยการอุดหนุน นี่ครับสบู่ ดีออร่า นะครับสบู่น้ำมันมะพร้าวผสมคอลลาเจนก้อนละ59 บาท 2 ก้อน100ฟรีส่งตอนนี้โปรถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับมากับโปรน้ำท่วมเย็นๆหอมละมุนแน่นอนครับฝากเอาไว้ด้วยเดี๋ยว ให้ข้อมูลในการสั่งซื้อเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับเดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้เลยกับพ่ออุ้ม Football Life ครับสวัสดีครับ